ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Crazy ช่องที่พาคุณไปสำรวจโลกแห่งยนตรกรรมแบบเจาะลึก สายเทคโนโลยีรถใหม่รถแรงไม่ควรพลาด และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอย การกลับมาของตำนานจากแดนปลาดิบ นั่นก็คือ Mitsubishi Lancer สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาในลุคใหม่เทคโนโลยีล้ำสมรรถนะจัดเต็มพร้อมท้าชนคู่แข่งทุกสนาม เริ่มต้นกันที่เรื่องดีไซน์ Mitsubishi Lancer สี่ รุ่นใหม่มากับรูปทรงสปอร์ตปราดเปรียวแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Lancer ไว้อย่างครบถ้วนด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi รุ่นใหม่ๆไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daylight ที่ออกแบบให้ดูดุดัน ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและล้ำสมัยมากกว่าเดิม พูดถึงเทคโนโลยี Mitsubishi Lancer สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดจากภายในอย่างชัดเจน คอนโซลหน้ามีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและระบบนำทางแบบเรียลไทม์เสียงภายในห้องโดยสารจัดการโดยระบบเสียงจากแบรนด์ชั้นนำ เบาะนั่งไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งและยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้การเดินทางทุกเส้นทางสะดวกสบายขึ้นมาก สำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในเมืองแคบแคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นอีกระดับ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Mitsubishi Lancer สี่ ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด ตัวถังมีขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะหลังพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น ทำให้เหมาะกับทั้งครอบครัวและคนที่ชอบเดินทางเป็นประจำ ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง โดย Mitsubishi เคลมว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากในกลุ่มรถซีดานสปอร์ต ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Lancer สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองดีกว่าเดิม อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ แปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอตัวสำหรับรถในเซกเมนต์นี้ ช่วงล่างได้รับการปรับเซตให้เกาะถนนดีขึ้น เข้าโค้งมั่นใจและยังคงความนุ่มนวลขณะขับขี่ในชีวิตประจำวัน เสียงเครื่องยนต์และการควบคุมพวงมาลัยก็เป็นอีกจุดที่หลายคนพูดถึง พวงมาลัยของ Lancer สี่ มีน้ำหนักพอดีให้ความรู้สึกแม่นยำทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง การควบคุมตัวรถขณะเปลี่ยนเลนหรือเข้าโค้งกระชับและมั่นใจขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน สำหรับในประเทศไทย Mitsubishi ยังไม่เปิดเผยราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบเครื่องขนาดนี้ สรุปแล้ว Mitsubishi Lancer สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เกิดมาเพื่อท้าชนทุกความคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ต หรือผู้ที่มองหารถซีดานใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าจับตามองมากในปีนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวรถสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรถใหม่ๆที่จะมาอัปเดตกันในช่อง Auto Crazy แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า